นี่ไฟมาด มีควันมีอะไรด้วย สามชาติไปหน่อย เทอร์โบอะไรครบครับ เดี๋ยวสามชายาวๆ สามชายาวๆครับผม ช่องไหนเนี่ย ผมไม่เคยเล่นเลย ครั้งแรกนะเนี่ยผมเห็นเกมเขาดีผมเลยมาแนะนำนะฮะทุกคน อุ๊ย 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 ข้างหลัง โอ้ รีบไปไหนเนี่ย เกิน ชนตูดผมแล้ว นี่เสียงโบหวานนะฮะคันนี้ ฟังเสียงเบรก เสียงเบรกน่ะ อุ้ยตำรวจ อุ้ย อุ้ย โดนไหมเนี่ย อุ้ย ตามมาไหมวะ อุ้ย มีตำรวจวะ ประกาศช่อง AOFLIO ตอนนี้มีเพจแล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AOFLIO นะฮะ วันนี้มาแปลกๆหน่อยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม WorldTruck นะฮะ หรือเกมจำลองรถบรรทุกนะฮะ ก็สำหรับเกมนี้ สายบรรทุกห้ามพลาดนะฮะ ก็แบบ จัดแต่งจัดเต็มได้เลยนะครับ แบบมันจะมีโคตรดีอะเกมนี้มันจะมีแบบ เนี่ยเสียงเดินหอบแบบเนี้ย ด้วย แต่ต้องลงมอดนะครับ แล้วก็มีสกินอะไรนะครับ แล้วก็ มีเสียงแต่สามช่า เสียงเครื่องเดี๋ยวผมขับให้ดูครับว่ามันดังประมาณไหนนะฮะ ก็ไปดูกันเลยนะฮะ ผมแนะนำนะฮะสำหรับสายเกม สายรถบรรทุกนะฮะ นี่ครับมีเสียงโบหวานๆนะฮะ แนะนำสำหรับสายบรรทุกนะ โอ้โหโคตรเท่ โคตรสวยนะฮะ นี่มีควันด้วย โอ้ชนโอ้โอ้ โอ้โหเกือบเบรกไม่ทัน ถอยก่อนถอยก่อน คันนี้เป็น อิซูซุนะฮะ วิ่งเลนไหนมาเนี่ย เลนนี้หรือเปล่า นี่นะครับภายในก็ได้นะฮะ หันซ้ายหันขวาได้นะฮะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะ เดี๋ยวเราไปรับกล่องดีกว่า โอเคเดี๋ยวไปรับกล่องกันเลยนะ นี่นะครับ บริษัท ING แล้วก็ถอยเอาพ่วงกันเลยนะครับ สมจริงครับ เสียงก็สมจริงละ แบบ สายบรรทุกห้ามพลาดนะเกมนั้นนะ ผมแนะนำเลยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้นะครับ ว่าโหลดตรงไหนนะฮะ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะมาสอน ลง skin นะฮะ โคตรสวยอะ นี่ไฟหมาก มีควันมีอะไรด้วย สามชาติไปหน่อย เทอร์โบอะไรครบครับ เดี๋ยวสามชาติยาวๆ สามชาติยาวๆครับผม โอเคไปกันเลยครับ น่าจะเป็น ทางด่วนหรือเปล่าข้างหน้า โอเคเบาได้ ช่องไหนเนี่ย ผมไม่เคยเล่นเลย ครั้งแรกนะเนี่ยผมเห็นเกมเขาดีผมเลยมาแนะนำนะฮะทุกคน อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยข้างหลัง โอ้รีบไปไหนเนี่ย เกิน ชนตูดผมแล้ว โอ้โห ได้เหรอแบบนี้ คันข้างหลังอ่ะชนตูดผมอ่ะ รีบเกิน ให้เขาแซงดีกว่ามั้งเนี่ย แซงดีโอ้โหรถบัส โอ้โห รีบไปไหนเนี่ย อุ้ยอุ้ย มัวแต่ดูโอ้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 เรียบร้อย เกือบเอาไม่อยู่ มุมนี้โคตรเท่ อ้าวถอนต่อเฉย เลี้ยวขวานะฮะแล้วก็วนขึ้นมา ไอ้วนลงล่างนี่หว่า โอเคเดี๋ยวเราตีไฟเลี้ยวรอเลย เอาไฟเลี้ยวไม่ติดเฮ้ย เบรกครับเบรกเบรก ขับยาก ขับยากหรือผมเพิ่งมาเล่นวะ โอ้ของหนักนะเนี่ยรถขย่มเลย ไม่มีรถนะ ไปเลย โอเคครับ ยาวไป เรื่อยๆครับมีเกมนี้มันจะมีแบบ ง่วงนอนด้วยนะเนี่ย ง่วงนอนแล้วก็น้ำมันหมดนะ โคตรสมจริงอะ แนะนำเลยนะครับสายรถบรรทุกแนะนำเลยเกมนี้สามชาก็ได้ มีเปิดต้องเปิดไฟหมากด้วยถึงจะสมจริง โอเคขอโค้งก่อนแป๊บนึง นี่นะ เกมนี้น่าจะเล่นออนไลน์ได้นะผมเคยเห็นนะ เหมือนมีคนเล่นออนไลน์ได้นะ เดี๋ยวผมรอบหน้าเดี๋ยวผม พาไปเล่นนะครับ เดี๋ยวเรารีบไปส่งของกันก่อน นี่เสียงโบนหวานนะฮะคันนี้ ฟังเสียงเบรกเสียงเบรกนะ อุ้ยตำรวจอุ้ย อุ้ย โดนไหมเนี่ย อุ้ยตามมาไหมวะ อุ้ยมีตำรวจวะ โอ้รถบัส โอ้โคตรเท่อะ อิซูซุสีม่วงนะ แนะนำนะครับสายรถบรรทุกเปิดไฟมาหน่อย อุ้ยหลุดโค้งหลุดโค้งอุ้ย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  โอเครีบไปส่งของดีกว่า ฟังเสียงโบนหวานไปเรื่อยครับกับเสียงท่อ โอ้ค่ำแล้วอ่ะ อุ้ยฝนตกด้วย ฝนตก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 ถนนลื่น ขอปัดน้ำฝนก่อนนะฮะ อีกไกลไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถบัสเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ย โอ้ถอนคันเร่งก็ได้ครับพี่ครับรถบัสครับ โอ้ไม่ไหวนะเนี่ย อ้าวไม่ถอนคันเร่งให้ผมครับสุดยอด โอ้โหไม่ยอมว่ะ โอ้โหรถบัส สุดยอดเลยครับ ไม่ถอนคันเร่งให้เลยคนจะแซง โอ้โหเลี้ยวอีกโอ้โหสวยแล้ว บอกระวังก่อนไฟระวังก่อน สู้เขาครับสู้เขา อิซูซุ โอเคเราขึ้นเขารถเราช้าเราต้องเปิดไฟหมากให้คันข้างหลัง ระวังหน่อยนะฮะ โอเคเข้ามาในเมืองแล้ว น่าจะเมืองนี้หรือเปล่า อุ้ยเบรกทำไม อุ้ยเบรกอย่างนี้ผมไม่กล้าแซงแล้วน่ะ ต้องชะลอน่ะอ๋อมีรถข้างหน้า ถ้าแซงเมื่อกี้โอ้โหชนคันที่จอดเนี่ย เขามาจอดอะไรข้างทางตรงนี้น่ะ เขาไม่จอดในบ้านมา เยอะซะด้วย เนี่ยรถบรรทุกก็จอดข้างๆเขาจอดนอนหรือเปล่า น่าจะจอดนอนนะ โอเคไม่ใช่เมืองนี้นะน่าจะเมืองต่อไปอ่ะ เดี๋ยวรอแซงเลย นี่สามชาติจัดไป น่าจะพ้นแล้วนะ เปิดไฟระวัง โอเคเบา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  โอ้รถพ่วงอะไรจอดข้างทางนี้ ซอยไหนวะเนี่ยซอยนี้หรือเปล่าเนี่ย ใช่ใช่บริษัทเราอยู่ด้านซ้าย ถึงแล้วนะครับ กำลังจะเลี้ยว เอาหันผิดทางอ้าว โอเค เราต้องเลี้ยวเข้าบริษัท ขอตีโค้งหน่อยนะ คนหรือเปล่าเนี่ย ตู้คนหรือเปล่า เดี๋ยวขอเปลี่ยนมุมกล้องก่อน เราต้องเข้าแบบนี้นะ ไม่งั้นตู้ไม่พ้น โอเค เดี๋ยวเราจะเข้ายังไงดี เดี๋ยวเราจะ เดินหน้าเข้าไหมนะถอยหลังดีกว่า เรื่อยๆ ถอยเรื่อยๆ โอ้ถอยยากจริงว่ะ หักขวานิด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 ขวาอีกขวาอีกขวาอีก โอเค โอเคครับก็น่าจะเสร็จภารกิจแล้วนะครับก็ โอเค โอเคครับส่งของเรียบร้อยครับ ใคร ที่อยากได้เกมนี้ก็ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ ลากันด้วยสามชะ